สวัสดีครับวันนี้ผมมาเอา
มาเอา
ตุ่มกบ
กบ
หมูว่านครับสีใส่หมูว่านครับ
ใส่ไปหลายอยู่บ่ครับ
หลายหลายอยู่ครับ
บ่ค่อยหลายปานใดมีอยู่สองสามตัว
ได้ศูนย์ตัวครับ
ในศูนย์ตัว มันเป็นในศูนย์ตัว
ศูนย์ตัวเขาบ่มีเลย
ยามมึงไปครับ
ฮะ
ไปยามหรือบ่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ได้สิมา
กำลังสิมาครับ
กำลังสิมา
ตามไปเลย
ไปเบิ่งตุ่มกบ หลังจากที่มาแซ่เมื่อวานนะครับเนาะ มื้อนี้ มาเก็บตุ่มมาเบิ่งผลงานว่าสิได้จักตัว
ไปทางนี้ก่อนเลย บักนี่ไปนำ จับไป อ้วนแบบ
มาลงมา
คอยเป็นบ้าแล้ว
ครับเมื่อคืนนี้ก็ได้มาเก็บมายามเทียนหนึ่งแล้ว ตอน มื้อนี้ไปขายของกลับมา ก็เลยมานํเก็บตุ่มครับปะนี้ สองสิงขนองลำ
จอยอดกิน จอยจะลอยอดกิน
เอาคือบ่ถือเอาเนี่ยลูก อันนี้กูมาแล้วสองอันครับนี่บ่ได้ยักตัว
เอาเลยไหม
คนละอัน
ถือ
ถือไปน้ำกันถือไปน้ำกัน
ทำสะพานไปมันว่าพ่อ
ครับ ครับจังไดฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม บทบาทเด็กน้อยบ้านทง วิถีชีวิตเด็กบ้านนอก หาอยู่หากิน ครับนี่อีกหลังหนึ่ง เบิ่งดูมีจักแต้มบ่ บ่มีจักแต้มมีแต่ปลาเข็ง บ่มีครับบ่มี บ่หมัน ไปหลังต่อไป ยัง
หลังต่อไป
ครับผม
ล้างใจละบัด แซ่บเด้พี่น้อง
แล้วหัวไปทางไหนต่อ
ตามมาเลย หาที่หาที่ไหน
บนนี่
หลังจากมาขึ้นพยะได้มา ยามแล้วเทื่อนึง ยามมื้อเช้าก็เลย
บ่แม่น
บ่ทันได้มีจักแต้ม
อันนี้แม่นอยู่
แล้วก็
น้องเล่นมาถ่ายอยู่นี่
นี่ อีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งครับ
ยังไม่จับ
โอ้อันนี้มีแต้มครับมีแต้ม
นี่แต้ม
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
สองแต้มครับพี่น้องสองแต้ม
โอ้สองแต้ม
โอ้โห สวยๆครับสวยๆ
แก้วไป
สองแต้มครับสองแต้ม
สองแต้มครับพี่น้อง
เอาถือเอาน้ำลูก
สองแต้ม
ถือเอาน้ำมานะ
สอง สองแต้มแต้มสอง
ไปหลังต่อไปครับ
สองแต้มครับพี่น้อง
สองแต้มบ่ครับ
ครับ
ยางก้อนพอดที่ละครับ บดคือบ่ถือเอาหมองเสียกมันนี่ลูก
น้ำปักซีน
ครับตัวกบ สองตัว
ทำไมคือถืออันเดียวอ่ะ
หลังเดียวครับสองตัว
ถึงผู้ใหญ่
ยางลูกยาง
พาทีละหนึ่ง
มันมาหยาบยางดีมิแต่พ่อถือ
น้ำล้างที่จัง
มื้อเช้านี่ไปใส่มาครับ
เมื่อเช้าไปตลาดขายของครับ
ขายของ
ขายของหมานบ่ครับมื้อนี้
มันครับ
หมานครับ
ขายข้าวหวานอยู่
รองเท้าไหมปีนข้างให้เลย รองเท้าแหว่ง
สองตัว
ยังพ่ออาม
ใส่ตุ้มกบ
พ่ออาม
สองแต้มครับสองแต้ม ครับหลังหนึ่ง หลังนี่ เมื่อคืนนี่ถือแล้วนะครับ แต่ว่าตอนเช้านี่บ่มี ไม่มีสักแต้มเลย
ยังพ่ออาม
โอ้ย
ซื้อไปแน่เดี๋ยวลองซื้อ
บนใหญ่จักแถวเลยพี่ดอก
ไปยัง
ได้อยู่สองแต้มอ๋อบอส น้องจำเลย
เอา ตอนนี้ก็เดี๋ยวคอยเวลาเก็บก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวรวบรวมแล้วจังสิถ่ายลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึง